ตามไปด้วยค่ะ
มาฟังเรื่องราวที่ทั้งโลกเป็นห่วงกันนะคะก็คือเรื่องของ government shutdown กับปัญหาเพดานหนี้สหรัฐ ซึ่งในมุมมองของผู้จัดการกองทุนของบลจ Asset Plus เขาก็มองอย่างนี้ค่ะว่าจริงๆแล้วท้ายที่สุดสหรัฐน่าจะหาทางออกในเรื่องประเด็นดังกล่าวได้เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบกับเศรษฐกิจที่รุนแรงมากไปกว่านี้นะคะทางด้านของคุณสุพงศ์วร เมี้ยนโภคาซึ่งเป็นผู้จัดการกองทุนอาวุโสของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Asset Plus ก็ได้มีการกล่าวถึงท่าทีของประธานาธิบดีบารักโอบามาว่าเศรษฐกิจสหรัฐนั้นมีความเสี่ยงที่จะเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจหดตัว แล้วก็เศรษฐกิจถดถอยอย่างรุนแรงนะคะถ้าเกิดว่าสภาคอนเกรสไม่สามารถที่จะมีการปรับเพิ่มเพดานหนี้สินได้ พร้อมกับที่จะเจรจากับริพับลิกันแล้วก็ทำทุกอย่างรวมไปถึงการแก้ไขในเรื่องของโอบามาแคร์เพื่อหยุดการ shutdown แล้วก็เรื่องของปัญหาเพดานหนี้ว่าปัญหา government shutdown ที่เกิดขึ้นกับสหรัฐนั้นจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลก ซึ่งสหรัฐมีเวลาในการแก้ไขปัญหา 2 ช่วงด้วยกัน ก็คือก่อนวันที่ 17 ตุลาคม ถ้าเกิดว่ายังไม่สามารถเจรจากันได้ รัฐบาลสหรัฐนั้นมีงบประมาณพอใช้ไปจนถึงแค่สิ้นเดือน แล้วก็กรณีที่เลวร้ายที่สุดที่จะเกิดขึ้นก็จะส่งผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือของพันธบัตรสหรัฐ ซึ่งก็เชื่อค่ะว่ารัฐบาลของโอบามานั้นมีบทเรียนก่อนหน้านี้แล้ว จะสามารถเจรจาต่อรองกับสภาคอนเกรสจนได้ค่ะ ไปฟังเสียงของคุณสุพงศ์วร เมี้ยนโภคา ผู้จัดการกองทุนอาวุโสของบลจ Asset Plus กันเลยค่ะ
โลกเนี่ยผมคิดว่าในส่วนของการลงทุนนะครับ ถ้าไปดูเศรษฐกิจเนี่ยเศรษฐกิจไม่ได้มีปัญหาจากเรื่องของเพดานหนี้สหรัฐหรือ
ค่ะ
government shutdown นะครับ government shutdown เนี่ยแน่นอนว่าอาจจะทำให้ในเรื่องของรายจ่ายภาครัฐกระทบบ้าง
ค่ะ
นะครับ ยิ่งเร็วเท่าไหร่ที่รัฐบาลสหรัฐสามารถแก้ปัญหาได้ Impact ก็จะน้อยลงเท่านั้นนะครับ
อือฮึ
ซึ่งตอนนี้คนก็ประเมินกันว่าworst case ของกรณี government shutdown ในสหรัฐเนี่ยอาจจะกระทบ GDP ในไตรมาส 4 ของสหรัฐเนี่ยอาจจะประมาณ 0.5%
ค่ะ
นะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่pattern ของการฟื้นตัวเนี่ยมันยังคงมีอยู่นะครับ การจ้างงานก็ยังดี การผลิตก็ยังดีนะครับ ดังนั้น government shutdown ผมว่าเป็นเรื่องการเมืองมากกว่าเป็นเรื่องเศรษฐกิจนะครับ
อือฮึ
แต่รัฐบาลสหรัฐเองเนี่ยก็ต้องพยายามอย่าให้การเมืองกระทบเศรษฐกิจจนที่มันล้มไปหมดนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ government shutdown เนี่ยมันเกิดไปแล้ว 9 วัน ถามว่า สิ่งที่น่ากังวลกว่าก็คือในเรื่องของตัว debt ceiling
อือฮึ
นะครับ debt ceiling เนี่ย จริงๆ deadline มันคือ 17 October
ค่ะ
ก็คือ 17 ตุลาพฤหัสหน้า
อะฮะ
ว่า ทางรัฐบาลเนี่ยจะสามารถเจรจาจนเพิ่ม debt ceiling ได้ทันกำหนดหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
แต่ถามว่าถ้าไม่ทัน 17 ต่อไปมันคืออะไรนะครับ หลังจากวันที่ 7 รัฐบาลยังพอมีเงิน
อือฮึ
จ่ายไปได้จนถึงวันที่ 31 ตุลา
ค่ะ
นะครับ แต่ถ้า 31 ตุลาข้ามไปปุ๊บเป็น 1 พฤศจิกาเมื่อไหร่เนี่ยมีปัญหา
พฤศจิกา
เพราะว่า พวกพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยมันจะครบกำหนดในการจ่ายพวกเรื่องเขาเรียกว่าคูปองนะครับก็คือจ่ายดอกเบี้ยให้กับพวกผู้ลงทุนต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ครั้ง หลักๆเลยเนี่ยจะอยู่ที่1พฤศจิกนะครับดังนั้นโอกาสเนี่ยผมคิดว่า ถ้าเป็น best case ที่เรามองคือกรณีที่ดีที่สุดคือรัฐบาล ทั้งตัวโอบามาเองแล้วก็ริพับลิกันเองเนี่ยสามารถเจรจาได้ก่อน 17 ตุลานะครับแต่ถ้า 17 ตุลาไม่ได้ยังพอมีลมหายใจ
ยังได้อีกประมาณครึ่งเดือน
นะครับ ยังได้อีกครึ่งเดือนคือถึง 1 พฤศจิก
ค่ะ
นะครับจริงๆดังนั้น time frame ของ debt ceiling ดู 2 จุดนะครับ 17 กับ 31 ตุลานะครับทีนี้
31
ถ้า debt ceiling มีปัญหา ไม่ผ่าน
อืม
จนทำให้ตัวพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐต้องมีการผิดนัดชำระหนี้ในส่วนของดอกเบี้ยผลเนี่ยจะใหญ่มากนะครับใหญ่ขนาดไหนก็คือว่า พวกแบงก์ต่างๆหรือรัฐบาลทั่วโลกเนี่ยมีการถือครองพันธบัตรสหรัฐอยู่แล้วนะครับดังนั้นถ้าพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเกิดผิดนัดชำระหนี้ดังนั้นความมั่นคงของสินทรัพย์ตัวนี้เนี่ยมันลดลงไปเยอะนะครับผมไม่รู้ว่าสถาบันการเงินจะต้องมีการระดมทุนเพิ่มหรือต้องการ mark loss ไปเท่าไหร่นะครับตรงนี้เนี่ยยังตอบไม่ได้นะครับแต่ถามว่า น่ากลัวขนาดนี้ผมว่ารัฐบาลสหรัฐเขาก็มีบทเรียนอยู่แล้วนะครับในตอนปี
อือฮึ
2008 ที่ไม่ยอมช่วยในเรื่องของสถาบันการเงินจนสุดท้ายเนี่ยเฟดต้องทำ
ค่ะ
QE เสียเงินไปเป็น 2-3 ล้านล้านเหรียญนะครับผมว่ารัฐบาลสหรัฐเองเนี่ยคงไม่ได้มีการผิดพลาดซ้ำๆในช่วงเวลาใกล้ๆนะครับดังนั้นผมคิดว่าสุดท้ายแล้วจะเจรจากันได้จนจบนะครับแล้วก็ ยิ่งตอนนี้เนี่ยความกังวลมันเพิ่มมากขึ้นนะครับไม่ว่าในตลาดทุนถ้าไปดูตัวตลาดพันธบัตรของสหรัฐเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวพันธบัตรอายุสั้นๆซึ่งปกติจะเป็นพันธบัตรที่มีความปลอดภัยเนี่ยกลายเป็นว่าราคาลง
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
นะครับพันธบัตรที่ยาวๆซึ่งปกติความเสี่ยงจะสูงกว่ากลายเป็นว่าราคาขึ้นนะครับซึ่งภาพมันก็เลยแตกต่างกันแล้วตอนนี้คือกลายเป็นว่าคนหนีสั้นๆไปอยู่ยาวๆเพราะกลัว
อือฮึ
debt ceiling นะครับซึ่งผมเลยคิดว่าถ้าตลาดทุนโลกเนี่ยมันสะท้อนอย่างนี้ไปแล้วทางการเมืองของสหรัฐเองเนี่ยจะมีความตื่นตัวในการแก้ปัญหาเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าbest
ค่ะ
case คือ 17 ตุลาน่าจะแก้ได้แต่ถ้าไม่ได้
อือฮะ
1 พฤศจิกายนน่าจะแก้ได้
ค่ะ
นะครับ นั่นคือเคสที่เรามองนะครับดังนั้น
แล้ว ค่ะ
มุมมองต่อไปก็คือว่า ถ้าแก้ได้เศรษฐกิจเนี่ยก็คงจะดำเนินต่อไปได้คือเป็น pattern ของมันไป
ค่ะ ค่ะซึ่งถ้ามาดูเรื่องของปัญหาสหรัฐเนี่ยนะคะปรากฏว่าตั้งแต่ในวันที่ 17 ตุลาคมนี้เป็นต้นไปเนี่ยถ้าเกิดยังไม่มีการแก้ไขปัญหานะคะหมายความว่ารัฐบาลสหรัฐจะเหลือเงินสดในมือเพียงแค่ 30,000 ล้านบาทเท่านั้นแต่ว่าค่าใช้จ่ายของเขาต่อวันนะคะก็คือ 60,000 ล้านบาทแน่นอนค่ะตรงนี้ก็จะมีปัญหาแต่ทาง Moody's Investor Services ก็บอกแล้วว่าเรื่องราวดังกล่าวเนี่ยเรื่องปัญหาเพดานหนี้นะคะว่าจะขยายไม่ขยายกับเรื่องผิดนัดชำระหนี้ของรัฐบาลสหรัฐตรงนี้ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของกระทบต่อเรื่องของอันดับเครดิตถ้าเกิดกรณีที่ไม่ได้มีการปรับเพิ่มเพดานหนี้นะคะ